ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เรื่องเพื่อนมาหา เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือเมื่อสองวันที่แล้วนี้เอง เรื่องราวของคุณตุ๊กตามีอยู่ว่าตุ๊กตามีเพื่อนสนิทอยู่สองคน คนแรกชื่อกิ๊กอีกคนชื่อแหม่ม กิ๊กเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลและคบกันมาจนทุกวันนี้ ส่วนแหม่มนั้นเพิ่งสนิทกับตอนที่ตุ๊กตาย้ายมาเรียนที่สมุทรสาครทั้งสอง คน เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของคุณตุ๊กตา หลังจากทั้งสามคนเรียนจบก็ทำงานดำเนินชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป จนกระทั่งแหม่มได้มีโอกาสไปเที่ยวที่บ้านเกิดของตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาเกิดและโตที่จังหวัดเพชรบูรณ์แม่และกิ๊กก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกัน พอดีแหม่มเขาอยากมีบ้านที่ ต่างจังหวัดให้แม่อยู่เพราะเดิมทีครอบครัวของแหม่มนั้นอาศัยเช่าบ้านอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร หลังจากที่แหม่มได้ที่ดินที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไปปลูกบ้านไว้ที่นั่น แต่ตัวแหม่มเองยังคงทำงานที่กรุงเทพ จนสักพักได้ย้ายงานไปทำที่จังหวัดพิษณุโลก ส่วนตุ๊กตาก็ยังคงอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครเช่นเดิม นานๆครั้งทั้งสามคนจะได้มารวมตัวกัน แล้วเช้าวันที่ สี่ สิงหาคมก็มาถึง วันนั้นแหม่มโทรมาหาตุ๊กตาแล้วบอกว่าจะมาหาที่บ้านที่มหาชัย ค่ำวันนั้นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง ตุ๊กตาเดินออกไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านก็พอดีเห็นแหม่มเดินเข้ามา ก็เลยทักออกไปว่า อ้าวแกมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ แหม่มก็ตอบว่าถึงเมื่อกี้เองตอนที่แกเดินออกมาพอดีนั่นแหละ ตุ๊กตาเลยบอกว่าเออเออเข้ามาบ้านก่อน แหม่มจึงพูดขึ้นมาว่าแกเรียกใครว่าบอกชื่อด้วยสิ คือเนื่องจากว่าตุ๊กตาเป็นคนกลัวผีมากและจะถือ เวลาจะเรียกใครขึ้นรถหรือเข้าบ้านก็มักจะเรียกชื่อตัวก่อน ซึ่งแหม่มก็มักจะชอบอำเล่นอยู่บ่อยๆ หลังจากทั้งคู่เดินเข้ามานั่งพักในบ้านแล้ว ตุ๊กตาก็เอ่ยกับเพื่อนสนิทว่า นั่งก่อนแกเดี๋ยวสักพักค่อยไปหาอะไรกินกัน แต่แหม่มกลับพูดว่านั่งรถมาเพลียมาก มีบะหมี่ซองบ้างไหมดีกว่าไม่ได้กินกันแบบเด็กหอมานานมากและ ตุ๊กตาเลยพูดว่า อ้าวแล้วแกมาอะไร แหม่มตอบว่า ฉันมารถตู้ขี้เกียจขับรถมาเองกระเป๋าก็ไม่ได้เอามา แล้วเพื่อนสนิททั้งสองก็นั่งคุยกันเรื่องอื่น สัพเพเหระไปอีกสักพักจู่ๆแหม่มก็บอกขึ้นมาว่า แกแกฉันปวดหัวด้านขวาแล้วก็รู้สึกเจ็บๆตรงซี่โครงด้านขวาด้วย เหมือนจะไม่สบายตัวลอยๆหลงเหวงยังไงก็ไม่รู้ ตุ๊กตาจึงพูดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแกนั่งรถมานานเอางี้พักไปก่อน เดี๋ยวฉันไปต้มบะหมี่มาให้ พอต้มเสร็จก็ยกออกมาให้แหม่มกิน ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ยังนั่งคุยกันไปแหม่มก็กินบะหมี่ไป สักพักโทรศัพท์ของตุ๊กตาก็ดังขึ้น เสียงจากปลายสายนั้นเป็นเสียงของพี่ชายคุณตุ๊กตาเอง สิ่งที่ได้ยินจากปากพี่ชายนั้นเป็นสิ่งที่คุณตุ๊กตาไม่อยากจะเชื่อว่ามีจริงๆ เดี๋ยวเอาไว้จะเฉลยตอนท้ายเรื่อง หลังจากตุ๊กตาคุยโทรศัพท์กับพี่ชายเสร็จ ก็วางโทรศัพท์ลงแล้วตุ๊กตากับแหม่มก็หันหน้ามามองกัน ตุ๊กตาก็เอ่ยขึ้นมาว่าเออแหม่มเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน แกนั่งกินไปก่อนก็ได้ไม่ต้องตามไปละเดี๋ยวฉันมา หลังจากตุ๊กตาอาบน้ำเสร็จเปิดประตูห้องน้ำออกมา ก็เห็นแหม่มยืนอยู่หน้าห้องน้ำตุ๊กตาจึงถามว่า แกมาทำอะไรแหม่มก็บอกว่าปวดฉี่นะตุ๊กตาก็บอกว่า เออเข้าไปฉี่ก่อนเดี๋ยวฉันใส่เสื้อผ้าก่อน แกไม่ต้องเปิดประตูพรวดพราดเข้าไปนะ พอตุ๊กตาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย เดินลงมาก็ยังเห็นแหม่มนั่งอยู่ที่ห้องโถง ตุ๊กตาจึงบอกว่าแกเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปไหว้พระแกจะไปด้วยกันไหม แม่ตอบกลับมาไม่ละตามสบายแกเถอะ แล้วตุ๊กตาก็ไหว้พระเสร็จลงมาเห็นแหม่มนั่งที่ห้องรับแขก เหมือนเดิมแหม่มหันมาบอกว่าขอบใจนะ แล้วตุ๊กตาก็หยิบหนังสือโทรศัพท์มือถือและกุญแจ เดินออกไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเพื่อรอพี่ชายและแฟน ที่กำลังกลับมานั่งอยู่ได้ครู่เดียวแหม่ม ก็เดินมาหาตุ๊กตา แล้วพูดว่าแกถ้าเกิดฉันไม่ใช่คนแล้วแกจะกลัวฉันไหม ตุ๊กตาได้ยินแบบนั้นจึงสวนกลับไปบ้ารอทำอะไรบ้าๆแล้วแหม่มก็ลุกขึ้นพร้อมกับพูดว่าอืมๆฉันไปแล้วนะ แล้วแหม่มก็หันหลังเดินกลับเข้าไปในบ้าน เป็นจังหวะที่พี่ชายและแฟนกลับมาพอดี ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเห็นจะได้ พอตุ๊กตาเห็นพี่เท่านั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหาพี่ ร้องให้กอดพี่แน่นทำอะไรไม่ถูกจริงๆแฟนก็เลยถามว่า เป็นอะไรณเวลานั้นที่กลับมาไม่ได้มีแค่พี่ชายและแฟนเท่านั้น ยังมีพี่ชายและพี่สะใภ้ของแหม่มติดมาด้วย ตุ๊กตาร้องไห้ไปพูดไปบอกทุกคนว่า ตอนนี้แหม่มอยู่ในบ้านมาหาตั้งแต่สามทุ่มครึ่งแล้ว เท่านั้นทุกคนก็รีบกรูกันเข้าไปในบ้านแต่ก็ไม่เจอแหม่ม ทุกคนดูตกใจมาก เพราะบทสนทนาที่พี่ชาย โทรมาคุยกับตุ๊กตาระหว่างที่ตุ๊กตานั่งคุยกับเพื่อนสนิทอยู่นั้น มีดังนี้แหม่มรถคว่ำเสียชีวิตคาที่ อยู่ที่สิงห์บุรีตุ๊กตาเข้าใจได้ทันทีว่า ที่แหม่มบอกว่าปวดหัวและเจ็บที่ตัวนั้น อาจเพราะว่าแหม่มยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนที่ตุ๊กตาเข้าห้องพระไปไหว้พระนั้น ตุ๊กตาไปนั่งสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้เพื่อนสนิท พอเดินลงมาแล้วแหม่มกล่าวคำว่าขอบใจนั้น แหม่มน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเสียชีวิต และตอนที่ตุ๊กตามานั่งรอพี่ชายที่หน้าบ้าน แหม่มเดินมาถามว่ากลัวไหมถ้าเกิดเขาเป็นผี ตุ๊กตายังตอบในใจด้วยว่า แหม่มฉันรักแกนะแกก็รู้ว่าฉันกลัวมาก อย่ามาแบบนี้เลยฉันจะทำบุญให้แกบ่อยๆ และก่อนที่แหม่มจะลุกขึ้นเดินหายเข้าไปในบ้านนั้น ตุ๊กตาก็ยังได้ยินอีกว่า ฉันขอโทษนะ ฉันรักแกก็เลยอยากมาหาแกเป็นคนแรก ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ตัวก็ตอนที่แกสวดมนต์ เพราะว่าฉันได้ยินเสียงแกเรียกชื่อฉันนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เอง ในขณะนี้ในขณะที่เล่า ร่างของแหม่มก็ยังคงตั้งสวดอภิธรรมอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ระยะเวลาที่สองเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เต็ม แต่ตุ๊กตายืนยันได้ว่ามันยาวนานเหมือนสิบปีทีเดียว เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ